สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล้อง Leica Q สาม ตัวนี้นะคะ ฉบับผู้หญิงตัวเล็กๆใช้งานเองใช้งานจริง สิบ เดือนเต็มนะคะ ก็สำหรับกล้องตัวนี้นะคะ อ้อมได้มาตั้งแต่มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบันคือเมษายน สองพันยี่สิบสี่ หลักๆเลยคือใช้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปวงวิวถ่ายรูปคนนะคะ รู้สึกว่ากล้องรูปที่ได้สวยมากมากๆมากๆนะคะ แต่มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ มาฟังแล้วกันว่าในมุมมองของผู้หญิงที่ถ่ายรูปงูปลาปลากดไปเรื่อยๆนะคะ มันเป็นยังไงนะ เรื่องแรกที่อยากจะพูดเลยก็คือเรื่องของการพกพา ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเนาะ เราจะต้องมีกระเป๋าใส่ของนู่นนี่นั่นพกติดตัวตลอดเวลาเวลาไปเที่ยว โทรศัพท์กระเป๋าตังค์พาสปอร์ต นอกจากนี้เรายังต้องพกกล้องไปด้วยอีกอันหนึ่งอะ เข้าใจปะ คือของก็เยอะแล้ว ลิปสติกลิปสติกเครื่องสำอางนิดๆหน่อยๆใช่ไหม แล้วเราจะต้องมีกระเป๋าเพื่อใส่กล้องแล้วก็พกพาไปตลอด ทีนี้เนี่ยปัญหามันจะเกิดตรงที่ด้วยความที่กล้องมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็เถอะทะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีกระเป๋าสองใบ ใบหนึ่งคือเอาไว้ใส่กล้องที่จะสะดวกในการหยิบขึ้นมาถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ และต้องเก็บได้ตลอดเวลา กระเป๋าหลักๆที่อ้อมใช้เลยจะเป็นถุงผ้าใบนี้ ก็คือใบเล็กๆนี่แหละ เวลาไปไหนก็คือจะห้อยใส่มือเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่กล้องเข้าไปแบบนี้ ก็คือกระเป๋าใบนี้จะใส่แค่กล้องอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะห้อยติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา ห้อยไว้แบบนี้เลย แล้วก็เวลาจะใช้ก็ค่อยหยิบออกมา ใช้เสร็จก็เก็บเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้องพกกระเป๋าสองใบ ใบหนึ่งใส่ของทั่วๆไปในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะ กับอีกใบหนึ่งคือต้องใส่กล้องแล้วก็เดินไปไหนมาไหนก็ต้องพร้อมที่จะหยิบกล้องออกมาได้ตลอดเวลา และด้วยความที่กล้องมันใหญ่กว่าจะเปิดปิดก็ช้า ถ่ายก็ยากนิดนึงในการกดปุ่มนะคะ แต่ว่ารูปที่ได้คือสวยต้องยอม เรื่องที่สองคือความสะดวกของการที่เราถ่ายรูปมาแล้ว แล้วเราจะอัปโหลดรูปลงโซเชียลมีเดียแบบทันท่วงทีนะคะ ก็คือมันจะมีแอปพลิเคชันอะ Leica Photo เนาะ ก็เข้าไปแล้วก็กด Connect กับกล้องอะ แค่ใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีอะก็ได้แล้วนะคะ พอ Connect เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปมาให้เราแบบเนี้ย แล้วเราก็กดเลือกเลยลากเลยวันนี้ถ่ายไปสองร้อยรูป เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ ไม่เกินห้านาทีคือดาวน์โหลดรูปทั้งหมดมาอยู่ในมือถือเรา แล้วเราก็เอาไปผ่านการแต่งใน Lightroom ต่ออีกทีนึง ปรับแสงปรับสีนิดหน่อย แล้วก็พร้อมที่จะอัปโหลดลง Instagram ได้เลยนะคะ แบบเร็วมาก คือเป็นผู้หญิงอะซื้อกล้องมาไม่ได้ทำอะไรหรอก ถ่ายรูปลง IG เฉยๆ แค่นั้นแหละ จุดประสงค์ของผู้หญิงมีแค่นี้ มาดูรูปที่ได้จากหลังกล้องกันนะคะ ก็อันนี้เป็นรูปเซตที่ไปเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ก็คือถ่ายตอนกลางคืนเนาะ ตอนที่แบบล่องเรือก็คือกดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย จบหลังกล้องล้วนๆแบบนี้เลย ก็คือภาพสวยมาก แสงดีมากนะคะ ก็คือจบหนึ่งเซตนะคะ ทริปต่อมาคือไปไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์อันนี้คือช็อกจริง เพราะว่าตอนที่ไปอ่ะ คือรูปที่ได้คือไม่คาดหวังเลย เพราะรู้สึกว่าแสงมันไม่สวยเลย เพราะว่ามันมืดตลอดเวลานะคะ ดูรูปนี้ รูปนี้เนี่ยเป็นแบบ คือวันนั้นอะมันเป็นที่แบบเมฆมันครึมๆแล้วมันมืดๆไปหมดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้คือรูปที่ผ่านการแต่งเรียบร้อยแล้วเนาะ คือได้แบบนี้นะคะ มาดูรูปต้นฉบับนะคะ ต้นฉบับของรูปนี้เนี่ยจริงๆคือแบบนี้ ไม่สวยเลย ตอนแรกก็แบบ โอ้โห มันจะทำยังไงให้มันสวยได้อะ ก็คือเอามาซูมซูม พอเอามาซูมดูใกล้ๆ เฮ้ย ทำไมน้องมันชัดจังเลยอะ แมวน้องแมวน้ำยังชัดอยู่เลยนะคะ ก็เลยซูมเอานะคะ เราก็ได้มาเป็นรูปนี้เลยเนี่ย ดูสิ มันคือซูมแล้วอะ ซูมไกลแค่ไหนก็ยังชัดอยู่ แล้วก็ปรับส่งปรับแสงก็คือสวยแบบสวยมากนะคะ นี่ อีกรูปหนึ่งนะคะ รูปนี้ รูปนี้เนี่ยเป็นวันที่แบบว่าเมฆมันบัง แล้วก็ไม่มีแสงแดดเลย แล้วก็พายุเข้าอีกนะคะ มีแต่ลมอะไรเงี้ย ลงไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็คือกดมั่วๆเล่นๆ คืออันนี้คือรูปต้นฉบับนะ พอเอามาแต่งเอามาซูมนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยได้เป็นแบบเนี้ย คือคิดว่าสวยมากเลยนะ คือถ้าเกิดว่าเอากล้องมือถืออะ ยังไงก็ไม่มีทางได้ขนาดเนี้ย รู้สึกว่าคุ้มค่าในการพกกล้องใหญ่ๆลงไปนะคะ แล้วก็อ่ะถ้าถ่ายคนนะ ถ่ายคนสวยไหม สวย สวยมากนะคะ อันนี้ถ่ายคนก็คือชัดมาก ดูสิ ซูมขนาดนี้ยังชัดอยู่เลยอะเนี่ย อ่ะ ดูรูปต้นฉบับนะคะ อันนี้คือรูปต้นฉบับที่ยังไม่ได้แต่งเนาะ พอแต่งสีนิดหน่อยก็คือแบบนี้ ก็ยังชัดอยู่นะคะ เนี่ยดูสิ ถ่ายกลางคืนก็สวย คือสวยมากเลยอะ เป็นกล้องที่แบบดีอะ อันนี้คือแฟนถ่ายให้นะ กดเฉยๆ เขากดอะไรไม่เป็นหรอก เขากดเป็นแค่กดถ่ายอย่างเดียวนะคะ เนี่ย คือมันชัดขนาดเนี้ย แล้วสีเสือคือมันสวยไปหมดเลยอะ เนี่ยดูสิ แล้วก็เอามาแต่งต่อใน Lightroom อีกนิดนึง ก็อัปโหลดลง Instagram นะคะ จบแบบจบมาก นี่อีก อีกอันนึง อันนี้ที่ญี่ปุ่น อันนี้ยื่นให้น้องถ่ายให้นะคะ ก็คือดูต้นฉบับนะ ต้นฉบับเป็นแบบเนี้ย เออ แล้วก็พอแต่งส่งแต่งสีนิดหน่อยๆ คือได้แบบเนี้ย ก็คือรูปที่ได้คุณภาพไฟล์มันดีเนาะ ตั้งค่าไว้แค่เป็น large JPEG เฉยๆ แล้วก็เอามาแต่งต่อใน Lightroom เฉยๆ คือการโยนรูปจากกล้องมามือถือคือแป๊บเดียวได้เลย แล้วก็เอามาแต่งต่อใน Lightroom แล้วก็เป็นอัปโหลดลง ไอ จี ได้เลยนะคะ เนี่ยดูสิ สวยอะ คือมันได้แบบอีก feeling นึงที่มันรู้สึกดีกว่าการใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ แล้วก็แบบเนี่ยรูปพวกเนี้ยถ่าย อันนี้คืออยู่บนรถทัวร์นะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็คือถ่ายผ่านกระจก แล้วก็มาแต่งต่อใน Lightroom นิดนึง คือด้วยความที่ภาพมันคมชัด ไฟล์ภาพมันดี มันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูสวยไปหมดเลย รู้สึกว่าต่อให้จะพกยากแค่ไหนก็จะพกนะคะ ต่อให้มันพกยากก็ช่างมัน เพราะว่าตอนนี้เริ่มชินแล้ว เรื่องถัดมานะคะ ก็คือด้วยความที่เขาเป็นกล้อง compact เนาะ เลนส์มันไม่สามารถหมุนซูมได้ การที่เราจะซูมเนี่ย เราจะต้องกดปุ่ม crop เอา ก็คือเขาจะมีปุ่มเล็กๆตรงเนี้ย เนี่ย เป็นปุ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช้ crop เอา การ crop กดหนึ่งครั้งมันก็จะไปที่ สามสิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบ นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามันซูมไม่ได้แล้วเราใช้ crop เอาอะ ไฟล์ภาพที่ได้มันจะไม่คมหรือเปล่า ภาพที่ได้มันจะไม่สวยเท่ากับการถ่าย ถ่ายเลนส์ปกติหรือเปล่านะคะ แต่จะบอกว่าภาพที่ได้มันคมและแบบชัดมากอะต่อให้เราจะ crop เก้าสิบนะคะ อันนี้คือปราสาทโอซาก้า ก็คือคือยืนอะไกลมากนะคะ ในตำแหน่งที่ไกลมากๆ ก็คือไม่ได้เดินเข้าไปใกล้ๆอะแต่ว่าใช้ crop เอาก็คือใกล้มาก แล้วก็ภาพคมชัดมากนะคะ อันนี้อีกปราสาทหนึ่งตอนที่ไปอีกวัดหนึ่งนะคะ ก็คือใช้ crop เก้าสิบเหมือนกัน crop เก้าสิบ ก็คือสวยมาก คือมัน คือมันยังมีความคมชัดอยู่ทุกอย่าง ทุกกระเบียดนิ้วคือคมหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่า crop แล้วจะไม่สวย คือตัดปัญหานั้นทิ้งไปได้เลย แล้วก็รู้สึกสนุกกับการ crop มาก แค่กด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  มันก็ได้ระยะที่เราต้องการเลยนะคะ ทันที แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เจอเลยก็คือ กล้องมันทนสภาพอากาศหนาวๆไม่ได้อะ พอมันหนาวมากแล้วมันก็ค้างเหมือนกันอะกว่าที่มันจะทำงานได้เป็นปกติคือใช้ระยะเวลานานมาก คือขนาดกล้องใหม่ขนาดเนี้ย เจออากาศหนาวๆก็ไม่รอดเหมือนกันนะ คือค้างไปเลยนะคะ ถามว่ากล้องนี้ใช้ง่ายไหมก็ง่ายนะคะสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นก็ใช้โหมด auto แล้วก็เปิดปิดแล้วก็กดถ่ายได้เลยนะคะ แต่มันจะมีข้อหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ก็คือ เวลาที่เราจะถ่ายคนกับถ่ายวิวอะมันจะไม่เหมือนกล้องทั่วไปแหละที่แบบว่าอะถ้าเราใช้มือถือเนาะเราจะถ่ายวิวแล้วก็กดโฟกัสที่วิวแล้วมันก็ชัดใช่ไหมจะถ่ายคนก็กดที่หน้าคนมันก็ชัด อันนี้ไม่ได้นะ มันจะต้องปรับโหมดก็คือกดตรงเมนูปุ๊บแล้วก็มาปรับโหมดเลือกโหมดว่าจะเป็น Portrait หรือว่าจะเป็น Landscape ถ้าจะถ่ายคนเอา Landscape ถ่ายอะไม่ได้ไม่สวยจะต้องกดมาเป็น Portrait ถ้าจะถ่ายวิวก็จะต้องเป็น Landscape เท่านั้น คือมันจะต้องกดเปลี่ยนโหมดตลอดเวลาตรงนี้คือรู้สึกว่าลำบากชีวิตมากเลยอะคือแบบอ่ะถ่ายวิวอยู่จะหันไปถ่ายหลานจะหันไปถ่ายคนเงี้ยก็ต้องมานั่งกดโหมดใหม่ พอถ่ายหลานเสร็จจะหันกลับไปถ่ายวิวก็ต้องเปลี่ยนโหมดใหม่เงี้ยโอ้โหอันนี้คือรู้สึกว่าเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตมากนะคะ สรุปนะคะ ดีรูปสวยแต่ว่าใหญ่เถอะทะ แล้วก็การจะถ่ายสลับโหมดไปมาใช้งานยาก ถ้าใส่ถุงมือคือตัดทิ้งไปได้เลย ถ่ายไม่ได้เลยต้องถอดถุงมือแล้วก็ใช้กล้องตัวนี้เท่านั้นนะคะ จำลองเหตุการณ์ให้ดู ถ้าสมมติว่าใส่ถุงมือตอนที่ไปเที่ยวที่หนาวๆใช่ไหม คือถุงมืออ่ะมันก็จะหนาประมาณนี้ เวลาหยิบกล้องขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะหยิบหยิบยากนิดหน่อย มันก็จะกลัวหล่นแล้วเนาะ เปิดปิดยังพอได้อยู่ เพราะว่าปุ่มมันมีคันโยกใช่ไหมคะ ถ่ายก็ยังได้อยู่ ก็กดตรงนี้แล้วก็ถ่ายได้ปุ๊บใช่ไหม แต่ประเด็นคือถ้าเราจะถ่ายคนกับถ่ายวิว เราจะต้องเอามือมากดตรงเนี้ย กดตรงเมนูเนี้ย มันกดไม่ลงอ่ะ เนี่ย กดอ่ะกดลงแหละ กดเมนูกดได้เพราะปุ่มมันใหญ่ แต่ถ้าจะกดมาเปลี่ยนโหมดตรงเนี้ย คือมันจะต้องเลือกเลื่อนตรงเนี้ย คือไม่ได้ละ คือถุงมือใหญ่ไปไม่ได้ละ กดปุ่มตรงนี้ก็กดไม่ได้ จะกด crop ก็ไม่ได้ จะเปลี่ยนโหมดตรงนี้ก็ไม่ได้ คือถ้าใส่ถุงมือคือทำอะไรไม่ได้เลยอะจบเต็มสิบนะ ให้แปดเลย ให้คะแนนความสวยทุกอย่างของกล้องตัวนี้นะคะ หักสองข้อ หนึ่ง พกยาก สอง ปุ่มกดยาก แค่นั้นพอจบค่ะ ก็สำหรับผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหากล้องที่เอาไปถ่ายรูปอัพลง IG สวยๆนะ แนะนำเลยว่าเออซื้อไปเถอะรูปมันสวยจริง มันไม่เหมือนกับรูปที่ได้จากกล้องโซนี่หรือว่าไม่เหมือนกับรูปที่ได้จากกล้องมือถือเลย และถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีแฟนพกให้มีแฟนคอยถือให้ซื้อไปเลยไม่ต้องคิดเยอะให้เขาถือไปนะคะ แต่นี่คือถือเองไงคือเขาไม่มีใครถือไม่มีใครช่วยถือเลยก็คือถือเองนะคะ ก็ยังทนอยู่นะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปรีวิวอันนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะ